สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เรามาเกร็งหน้าท้องฝึกการทรงตัวกันนะคะ เริ่มจากเราตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา เอานิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ ล็อกนิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้างไว้ สูดลมหายใจเข้านะคะ เราเตะขาทั้งสองข้างขึ้น อกเรายกขึ้นไว้นะคะ หลังตรง ค้างท่าตรงนี้นะคะ สามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราค่อยๆฉีกขากว้าง เขมวหน้าท้องเข้าไปทางด้านในนะคะ ทรงตัวดีๆ มีสมาธินะคะ ค้างท่าสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หุบขานะคะ อกยกขึ้นไว้หลังตรง ค้างท่าอีกสามลมหายใจนะคะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะ ค่อยๆฉีกขากว้าง เขมวหน้าท้องเข้าไปนะคะ มีสมาธิค่ะ ทรงตัวดีๆ ค้างท่าอีกสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ หุบขา ยืดอกขึ้นไว้ หลังตรง ค้างท่าสามลมหายใจนะคะ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆฉีกขากว้างค่ะ เขมวหน้าท้องเข้าไปนะคะ อกยกขึ้นไว้ ค้างท่าอีกสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆหุบขา จากนั้นเราเอาขาลงนะคะ โอเคนะคะ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองฝึกดูค่ะ อาจจะยากสักนิดนึง ค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็ทำได้นะคะ